ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วซึ่งเป็นแนวทาง สิบหก พฤษภาคม โปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันเลยท่านผู้ชม ใบนี้ครับผม ก็เป็นแนวทาง หลักหน่วยบน แบบสี่ตัวนะ หลักหน่วยบนแบบสี่ตัวสอง สาม ห้า แปด สอง สาม ห้า แปด สี่ตัวนะท่านผู้ชมแบ่งปันสี่ตัว ในทันที่แล้วเจ็ดแปดศูนย์สามนะในทันที่แล้วเจ็ดแปดศูนย์สาม ต่อไปครับผมใบนี้โคนอุบลเบ่งปันเน้นบน สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองห้า สี่ศูนย์สี่หนึ่ง สี่สามสี่ห้าแปดชุดนะ แบ่งปันแปดชุดให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ปันหลักสิบ แบบห้าตัวท่านผู้ชม คนอุบล แบ่งปันสองสามเจ็ดแปดเก้าสองสามเจ็ดแปดเก้านะ สองสามเจ็ดแปดเก้าแบ่งปันห้าตัว ให้พิจารณา ไม่นี้ครับ X เศซฐา X เศซฐา วิ่งสองตัวเดียว คู่สองสามสองแปดสองห้าสองเจ็ดเจ็ดห้าและก็สามแปด สองสองสามสาม ชุดเดียวเจ็ดสองห้า ก็ขอบคุณอย่างมากครับ ต่อไปครับผมล่างตรอง ลานตรองหกสูตรนะท่านผู้ชม สามเจ็ดศูนย์หกเก้าศูนย์ครบล่างสองสามหกเจ็ดเก้าจับคู่ สามหก สามเก้า เจ็ดหกเจ็ดเก้า สามหกสามเก้าเจ็ดหกเจ็ดเก้าให้พิจารณา เป็นแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกำลังเจอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อไปครับผมใบนี้ก็แนวทางดับบน เบ่งปันดับศูนย์นะ เบ่งปันดับศูนย์ตัวเดียวนะดับบน ก็คือดับรสน ใบนี้ครับแนวทางคู่สองตัว คู่สองตัวบลอนะคู่บลอนะท่านผู้ชม ก็เบ่งปันหกหนึ่งหกสอง เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดหนึ่งแปดสองหกสามหกสี่เจ็ดสามเจ็ดสี่แปดสามแปดสี่ หนึ่งสามหนึ่งสี่สองสามสองสี่หนึ่งสองสามสี่ครับท่านผู้ชม ต่อไปครับผม เสือคืมชากังราว ใบนี้ครับเต้มรวมคู่เต้มรวมคู่ สองตัวล่าง เต้นศูนย์สองสี่หกแปดแบ่งปันเต้นศูนย์สองสี่หกแปด อดีตที่แล้วสรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชมนะอดีตที่แล้วสรุปแล้วผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผมศูนย์สองสี่หกแปด ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางหลักสิบ นะ แบ่งปันที่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ดึงสอง หนึ่งสองสามสี่ดึงสองนะท่านผู้ชมเนาะ ขอบคุณมากครับ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับสายใต้เบ่งปันเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า แปดสี่แปดห้าเก้าสี่ศูนย์ห้าหนึ่งห้า แบ่งปันสิบชุดนะ แบ่งปันสิบชุดให้พิจารณา ใบนี้ครับ สายเหนือ ห้าสี่สาม ห้าสองสาม เด่นสี่สามแล้วก็สองสามรองสามสามห้าสามสี่สอง แล้วก็เด่นสามตัวเดียวท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปกระผมคนชายแดน เบ่งปันคู่สองตัวล่างตรอง เจ็ดสามเก้าสามสี่สามหกสาม เจ็ดสี่เก้าสี่สี่สี่หกสี่เจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ด เจ็ดสองเก้าสองสี่สองหกสอง คนชายแดนเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชมแต้มสิบหน่วยล่างแต้มสิบหน่วยล่าง กระเบงปานเต้นแปด เต็มเก้าเต็มศูนย์เต็มหนึ่งเต็มสองเต็มสาม เต็มแปดเต็มเก้าเต็มศูนย์เต็มหนึ่งเต็มสองเต็มสามนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ครับคู่สองตัวบนท่านผู้ชม แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับสี่ห้ากับสองสามหนึ่งสี่สองสี่สามสี่หนึ่ง ห้าสองห้าสามห้าหนึ่งหกชุดนะ แบ่งปันหกชุดให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ลากน้อยบนตัวเดียวแบ่งปันเก้านะแบ่งปันเก้าตัวเดียว อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเก้าตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้คู่สองตัวคู่สองตัวล่าง แบ่งปันแนวทางใหม่นี้วิ่งเก้าศูนย์หนึ่งสองนะท่านผู้ชมเก้าศูนย์หนึ่งสอง จับคู่สามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปด สามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าสามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์ สามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสองนะ ต่อไปครับผมใบนี้ดับล่างตัวเดียวดับเก้าตัวเดียวท่านผู้ชมดับตัวเดียวเก้าดับเก้าตัวเดียวให้พิจารณา ก็ขอบคุณอย่างมากครับผม ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยคนชายแดน แบ่งปันชุดเต็นบุญเก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าสี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์สี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งสี่นะเก้า แบ่งปันสิบสองชุดนะแบ่งปันสิบสองชุดให้พิจารณา ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม